เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟุตบอลคำมะเบื่อคัพครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนความรู้สึกนะครับ ผมนี่ได้เป็นทั้งนักกีฬานะครับ ได้เป็นทั้งนักกีฬา แล้วก็ได้เป็นทั้งผู้ชมนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ที่ทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนะครับของหมู่บ้านนะครับ กรรมการ กรรมการสถานศึกษานะครับ แล้วก็ทางผู้จัดนะครับได้ร่วมกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนตัวผมก็ประทับใจนะครับในรายละเอียดนะครับ ที่ทางผู้จัดได้ได้จัดทำทั้งโปรแกรมการแข่งขัน แล้วก็รูปแบบการจัดการแข่งขันอะไรต่างๆ นานานะครับ รู้สึกว่ารู้สึกว่าเยี่ยมเยี่ยมครับเป็นเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนของเราได้ออกกำลังกาย แล้วก็มีทักษะในการที่จะเติบโตไปในทางเส้นทางของฟุตบอลต่อไปครับครับขอบคุณครับ
ครับผมเอ้ยอยากให้เกิดขึ้นอีกไหมครับสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะครับ
ครับผม ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ อยากให้จัดขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เยาวชนของเรานะครับ ที่จะได้ความรู้ทักษะในด้านการฟุตบอล แล้วก็ได้ เรียกว่ากำลังเนาะกำลังในการที่จะเล่นฟุตบอล ในการที่จะ มีโอกาสนะครับ ในการที่จะส่งเสริมทางด้านกีฬาของเราต่อไปนะครับ ในระดับ ท้องถิ่นของเรานะครับ ครับผม